พัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเอาทุนใส่เข้าไปในผู้ที่มีศักยภาพในการผลิตมันจะนำมาสู่การก่อให้เกิดผลต่างๆเนี่ยที่มันกระจายมาอยู่คนข้างล่างซึ่งมันไม่จริงในบ้านเรา อันนั้นก็ว่าไปด้านหนึ่งแต่ว่าพอเอาเรื่องเกษตรสัญญาเข้ามาสู่พื้นที่ในการผลิตเนี่ยนะครับ มันเข้าไปทำลายมัน เขาเทียบไอ้ทฤษฎีนี้มันมันคิดอย่างนี้คือว่า เหมือนกับเรือขนาดใหญ่วิ่งเข้าไปในคลองขนาดเล็กเนี่ยนะครับคลื่นมหาศาลที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรือขนาดนี้ผ่านมันจะชะล้างสองฝั่งของลำคลองเนี่ยหายไปเพราะฉะนั้นการที่ธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารลุกเข้าไปในพื้นที่เนี่ยนะครับมันก็จะไปทำลายล้าง เอส เอ็ม อี ไปทำลายล้างเกษตรกรรายย่อยไปทำลายล้างพวกรีสอร์ทไอไอตัวไอทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายลงไปด้วยนะครับช่องว่างที่เกิดขึ้นระหว่างของแพงกับของถูกที่ว่าเนี่ยนะครับมันมันมีอะไรอยู่ข้างในระหว่างกลางตรงนี้นะครับอันที่สองก็คือว่าหนี้สินครัวเรือนของเกษตรกรภายใต้ระบบเกษตรสัญญาเนี่ยนะครับ มัน เสี่ยงมากที่อยู่ภายใต้วงจรของระบบการผลิตนะครับซึ่งตรงนี้ หนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันจะผูกสัมพันธ์โดยตรงกับวงจรการผลิตนะครับว่ามันเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเข้าไปในวงจรการผลิตแบบเกษตรสัญญาแล้วเนี่ยภาระหนี้สินเนี่ยจะ ไม่มีวันหมด ประเด็นอีกอันนึงที่ผมที่พบเห็นจากกรณีที่ลงไปทำงานในพื้นที่คือว่ามันมีการเผชิญหน้าระหว่างเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะซึ่ง บางกรณีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเข้าไปคุกคามเกษตรกรโดยตรงบางกรณีเจ้าหน้าที่ของบริษัทไปยืมมือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับในการที่จะใช้อำนาจตามกฎหมายอื่นๆเนี่ยเข้ามาซึ่งนี้มีปรากฏการณ์ให้เห็นสำหรับเกษตรกรที่ลุกขึ้นมาเพื่อต้องการจะปกป้องสิทธิตัวเองก็ดีลุกขึ้นมาที่จะต่อกรกับบริษัทก็ดีหรือลุกขึ้นมาไม่เชื่อฟังบริษัทก็ดีเนี่ยแต่ตรงนี้เป็นเรื่องที่ที่มีพบเห็นอยู่นะครับ อีกอันนึงคือการสูญเสียอำนาจต่อรองของเกษตรกรนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ เห็นได้ชัดซึ่งผมมีกรณีศึกษาที่ถอดมาจากเป็นข้อสรุปที่ได้จากกรณีศึกษาว่า ในกรณีของการเข้าทำสัญญาของเกษตรกรเนี่ยนะครับมันมีไอ้ความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เรื่องของการเข้าทำสัญญาแล้วนะครับก็คือในกระบวนการทำสัญญาเนี่ย มักจะทำสัญญากันด้วยวาจานะครับหรือว่าทำสัญญาช่วงกันนะครับหรือว่าการไม่มีสัญญาคู่ฉบับให้กับเกษตรกรนะครับ ไม่มี คู่ฉบับเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับทำเสร็จสัญญาเสร็จก็เก็บไว้ที่บริษัททีนี้นอกจากนั้นแล้ว สิ่งที่เราพบเห็นอันหนึ่งก็คือ ตัว เกษตรกรไม่มีอำนาจในการบังคับไปเป็นตามสัญญา นะฮะตอนเซ็นไม่มีอำนาจต่อรอง หัวใจของสัญญามันไม่ได้อยู่ตรงการเซ็นหัวใจของสัญญาตรงที่ว่าจะบังคับให้เป็นไปตามสัญญาได้ไหม แรงงานที่ทำงานในโรงงาน เขาสามารถรวมกลุ่มเป็นสหภาพเพื่ออำนาจต่อรองในการบังคับให้เป็นไปตามสัญญา แต่ในกรณีของเกษตรกรเนี่ยนะครับตอนเซ็นก็มีปัญหาแต่ตอนบังคับให้เป็นให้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 เป็นไปตามสัญญาเนี่ยก็มีปัญหาหนักไปกว่านั้นอีกเพราะไม่มีการรวมกลุ่มไม่มีการ ทำให้เกิดอำนาจต่อรองไม่มีกลไกในการบังคับให้เป็นไปตามสัญญาตรงนี้ได้นะครับเผลอๆถ้าเกิดมาปิดถนนเผลอๆทำอะไรก็ติดคุกไปอีกนะฮะแล้วความเป็นอยู่ของเกษตรกรชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรหนี้เกษตรกรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลมหายใจของของปลาของหมูของไก่ที่เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรจะตัดสินใจบังคับให้เป็นตามสัญญายังไงนะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของอำนาจต่อรองที่รัฐไม่เข้ามาเข้ามาแทรกแซงเพราะว่าปล่อยให้เป็นไปตามกติกาดังกล่าวนะครับ
ถามว่าการเข้าถึงตลาดที่จะผลิตอุตสาหกรรมอาหารสัตว์นี่มีปัญหาอะไรนะคะปัญหาก็คือการเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบนะคะก็คือวัตถุดิบของอาหารสัตว์คืออะไรคือถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองปลาป่นนะคะพวกนี้เนี่ยแล้วก็ข้าวโพด เข้าถึงยากค่ะเพราะว่าหลายหลายอย่างเป็นสินค้าที่ต้องนำเข้านะคะแล้วก็ต้องมีโควต้าแล้วก็ต้องมีการใบอนุญาต ซึ่งเวลามีโควต้าเมื่อไหร่เนี่ยเกษตรกรจะรู้ดีว่ายากมากที่จะไปเอาโควต้านี่คือระบบที่ไม่เป็นธรรมในระบบเกษตรคือเรื่องของโควต้านะคะเพราะโควต้านั้นมันเป็นการจัดสรรแล้วก็การจัดสรรทีไรในประเทศไทยมักจะไปรายใหญ่เสมอไม่ค่อยรายย่อยไม่ค่อยได้นะคะ เราคงได้รับทราบเรื่องขายพ่วงเรื่องเหล้าพ่วงเบียร์ก็ลักษณะเดียวกันเหล้าพ่วงเบียร์อันนี้ก็คืออันนี้อะไรพ่วงอะไรอันนี้ก็คือลักษณะของอาหารไข่อาหารไก่พ่วงพันไก่นะคะก็เป็นลักษณะเดียวกันเป็นการ อันนี้ก็คือราคาไก่สาวที่เราไปแทร็กมานะคะว่ามีราคาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการกระฉูดเป็นระยะระยะนะคะอันนั้นอาจจะเป็นในช่วงของมีโรคไข้หวัดนกถึงได้ราคามันกระโดดขึ้นไปนะคะเพราะว่าไก่ ถ้าเกิดเจอที่ไหนมีโรค ไข้หวัดนกแล้วก็มีไก่ตายจะต้องฆ่าไก่หมดในระยะทางในระยะรอบรัศมีห้ากิโลเมตรนะคะทำให้ปริมาณมันลดลงเยอะนะคะแต่ราคาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลกระทบที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรฮะ ผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่มากกว่าผู้ผลิตอาหารไก่รายย่อยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากผู้ผลิตอาหารสัตว์รายย่อยมักจะมีช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกรในระบบ contract farming นะคะแต่เกษตรกรจะได้รับผลกระทบผู้ผลิตอาหารยังไม่เป็นยังไม่เป็นปัญหา ผู้เลี้ยงไก่ยังต้องพึ่งพาพันธุ์ไก่และอาหารสัตว์จากผู้ประกอบการรายใหญ่อยู่งั้นต้นทุนก็สูงขึ้นมากหลังจากมีการจำกัดพันธุ์ไก่นะคะ อันนี้ก็พยายามมาคิดดูว่าการที่ขายพ่วงเนี่ย ทำให้ต้นทุนเขาสูงขึ้นหรือเปล่าและต้นทุนเขาสูงขึ้นแค่ไหนสำหรับไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ มีการ มีการสำรวจเหตุผลที่เกษตรกรเลี้ยงไก่จำนวนมากออกไปจากตลาดว่าเกิดขึ้นจากอะไรคำตอบแรกก็คือความผันผวนของราคาต้นทุนและราคาไข่ก็คือราคามันสวิงตัวมากขึ้นนะคะมันผันผวนมีช่วงบางช่วงก็ขาดพันไก่บางช่วงก็มีนะคะราคามันก็เลยไม่ไม่ไม่นิ่งเหมือนเดิมนะคะก็มีความเสี่ยงก็เลยมีทำให้เกษตรกรจำนวนมากต้องทิ้งอาชีพนี้ไปนะคะ สรุปแล้วนะคะโครงสร้างธุรกิจการเกษตรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ส่งผลให้มีการกระจุกตัวของตลาดและมีการแข่งขันที่ไม่เท่าเทียมกันจากผู้ประกอบการที่มีธุรกิจแบบครบวงจร ผู้ที่ไม่มีเกษตรกรมีความเสี่ยงสูงในการที่จะถูกบีบออกจากตลาดอย่างจากพฤติกรรมที่ฉันยกตัวอย่างให้นะคะเนื่องจากต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากผู้ประกอบการรายใหญ่ซึ่งเป็นคู่แข่งนะคะ เกษตรกรรายย่อยมีโอกาสที่จะแข่งขันกับผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ดำเนินธุรกิจแบบครบวงจรได้น้อยเนื่องจากเสียเปรียบแทบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเงินทุนขนาดของการประกอบธุรกิจหรือเทคโนโลยีนะคะ ถามว่าเราจะทำอะไรได้จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยพฤติกรรมที่ฉันกล่าวกล่าวมาเนี่ยรัฐจะต้องไปสืบสวนว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า และถ้าเกิดเป็นจริงจริงก็ต้องบังคับให้ผู้ผู้ที่ทำพฤติมีพฤติกรรมแบบนั้นยกเลิกพฤติกรรมของการขายพ่วงนะคะ แต่ก็ไม่เคยมี มติใดๆออกมาไม่มีการดำเนินการของสำนักแข่งขันทางการค้าแต่ใดๆนะคะ ดังนั้นข้อเสนอแนะเนี่ยเอ่อก็หนึ่งก็คือว่าจำเป็นจะต้องดิฉันคิดว่ารัฐเนี่ยต้องเป็นผู้ช่วยเพราะว่าปัญหาเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นกับ เกษตรทุกประเภทเลย โดยที่ว่ามันอยู่ที่ว่าผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยรวมตัวกันไม่ติดดังนั้นก็สู้ไม่ได้นะคะดังนั้นรัฐต้องเข้ามาค่ะถ้าเผื่อเรารู้ว่ามันติดอยู่ที่พันไก่นะคะว่าไม่สามารถนำเข้าพันไก่ได้เพราะว่ามีปริมาณไม่พอรัฐก็ต้องเป็นพ่อค้าคนกลางที่นำเข้ามาแล้วก็จ่ายให้แก่เกษตรกรนะคะเพราะตอนนี้มันไม่มีพ่อค้าคนกลางที่จะนำเข้าพอไม่มีพ่อค้าคนกลางที่จะนำเข้าวัตถุดิบเกษตรกรก็ต้องไปซื้อจากคู่แข่ง พอไปซื้อจากคู่แข่งก็ถูกเอาเปรียบนะคะหลักก็คือมันต้องมีพ่อค้าคนกลางที่เป็นธรรมนะคะไม่ใช่มาเอากำไร
ในอดีตเนี่ยมันมีการตอบสนองเชิงนโยบายที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ดีนะอันที่หนึ่งก็คือ <coughs> การตอบสนองเชิงเชิง non price policy ก็คือในเรื่องของของนโยบายที่ไม่ใช่ราคา เช่นนะเรื่องของการพัฒนาชลประทาน เรื่องเรื่องของการลงทุนในเรื่องเรื่องของการวิจัยนะจะเห็นว่าถ้าเรามีชลประทานเนี่ย ในเรื่องของประสิทธิภาพในการผลิตก็ดีขึ้น ความเสี่ยงก็จะลดลง เมื่อประสิทธิภาพการผลิตดีต้นทุนในการผลิตก็จะลดลงนะอันนี้ก็จะเป็นการเอื้อให้กับเกษตรกรเราเราเห็นภาพชัดเจนได้ในสำหรับเกษตรกรที่อยู่ในเขตชลประทานนะฮะอัน มีมีการลงทุนวิจัยที่ดีนะมันก็จะมีผลต่อการที่จะทำให้ได้ผลผลิตได้พันธุ์ข้าวที่ที่ที่อย่างพันธุ์ไม่ไวแสงต่างๆเหล่านี้มันก็เกิดมาจากงานวิจัยนะการต้านทานเพี้ยเพี้ยต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เกิดจากการวิจัยรวมถึงพันธุ์สัตว์ต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าเรามีการทำวิจัยเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะฮะเราก็จะได้ผลประโยชน์เกษตรกรรายเล็กๆเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์อย่างเต็มตัว รายใหญ่ๆผมไม่ผมผมผมไม่ไม่เป็นห่วงเขานะฮะเพราะเขาซื้อได้จะซื้อนักวิชาการจากที่ไหนก็ได้นะจะทุ่มสักสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านก็ซื้อได้แต่ว่าเกษตรกรเล็กๆไม่มีปัญญานะฮะถ้าเรามาดูคำถามก็คือว่านโยบายการเกษตรของภาครัฐเนี่ยในในประเด็นในปัจจุบันเนี่ยมันเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันได้มากน้อยขนาดไหน ผมเอาเรื่องข้าวเนี่ยมามาให้ท่านดูก่อนว่าเนี่ยในสิบกว่าปีหรือยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการลงทุนเรื่องข้าวเนี่ยนะฮะเฉลี่ยงบประมาณเนี่ยแค่นี้เองนะฮะก็คืออยู่ประมาณร้อยกว่าล้านเนี่ยนะไม่ได้เพิ่มขึ้นตอนปัจจุบันนี้ก็อาจจะใกล้เคียงสองร้อยล้านนะที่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 มีอยู่นะฮะแล้วก็ถ้าต่อพื้นที่ต่างๆเนี่ยหรือต่อมูลค่าส่งออกเนี่ยก็เห็นว่ามันจิ๊บจ้อยนะฮะอันนี้คือการลงทุนวิจัยเนี่ยมันเสริมสร้างความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นได้ลงทุนในเรื่องของชลประทานก็สามารถที่จะเรื่องของลดความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นได้มันไม่สูญเปล่านะฮะมันมีความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นในโครงการมันมีประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นในโครงการนะครับ นะฮะอันนี้คือโครงการรับจำนำข้าวก็คือเรื่องของการแทรกแซงแรกๆก็คือแทรกแซงตลาดแทรกแซงกลไกโครงการรับจำนำเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแรกๆเนี่ยมันไม่ได้แทรกแซงกลไกตลาดนะฮะมันเป็นการที่ประวิงการขายของของชาวบ้านเอาเงินเนี่ยไปไป ชาวบ้านที่เดือดร้อนเงินเนี่ยเอาข้าวมาจำนำไว้ก่อนเสร็จแล้วมาไถ่ถอนคืนในราคาจำนำเนี่ยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนบาทเราต้องการช่วยเกษตรกรรายย่อยๆที่เกิดขึ้นแต่พอเวลามันผ่านไปนะฮะมันกลับกลายเป็นวิวัฒนาการไปเป็นโครงการ ที่เข้าไปผูกพันกับการเมืองมากขึ้นเป็นโครงการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองมามามากขึ้นนะฮะเราจะเห็นว่าในช่วงแผนพัฒนาฉบับที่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 ห้าถึงที่แปดเนี่ยนะฮะกลไกของโครงการรับจำนำกับโครงการพัฒนากลไกตลาดกลางเนี่ยมันไปด้วยกันได้ดี มันเป็นตัวเสริมประสิทธิภาพของของตลาดเสริมคุณภาพของของข้าวที่เกิดขึ้นอยู่นะฮะแล้วพอพอมายุคหนึ่งเนี่ยเรากลับไป ยกระดับราคานะฮะเราจะเห็นภาพว่าเนี่ยพอในช่วงจากปี สี่สิบ มาแล้วเนี่ยการเมืองเนี่ยเข้าไปแทรกแซงกลไกรับจำนำที่เกิดขึ้นมากนะฮะเราจะเห็นว่า สี่สี่ เนี่ยอันนี้ผมอยากจะไม่ได้เอาเอาข้อมูลมาให้เห็นว่าเราเราแทรกแซงเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเราปรับจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่มาจำนำค่อยๆทยอยมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นครั้งที่เป็นเริ่มใช้ประชานิยมเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราเราเริ่มเราเริ่มขยายขนาดจำนำเข้าไปมากเลยนะจากสองล้านตันเนี่ยเข้าไปหกล้านตันเราผลิตข้าวในฤดูนาปียี่สิบล้านตันนะครับบวกนาปังตอนสมัยก่อนก็ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ล้านตันการแทรกแซงไปสิบล้านตันนี่คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดที่เกิดขึ้นอยู่ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ มูลค่ารับจำนำแรกๆเนี่ยก็ก็ขยายตัวนะขยายตัวจากที่เคยมีอยู่ประมาณหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะฮะมาเป็น เจ็ดแปดหมื่นล้านจนเป็นแสนล้านนะที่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 ก่อนที่จะมาปรับมาเป็นโครงการประกันรายได้ที่เกิดขึ้น เมื่อ สองห้าห้าสองถึงห้าสี่ ก็มีโครงการที่ปรับจากโครงการจำนำมาเป็นประกันรายได้ไอโครงการประกันรายได้นี้ก็คือมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจะพยายามจะเรียกกลไกตลาดกลับมาเพราะตลาดกลาง ภายใต้โครงการจำนำเนี่ยนะที่ผมเรียนว่าตลาดกลางมันเสียหายหมดเนี่ยตลาดกำนันซนก็เจ๊งค่าข้าวสหกรณ์ต่างๆก็เจ๊งเพราะเห็นว่าข้าวมันวิ่งไปสู่โรงสีโดยตรงนะมันไม่เข้าตลาดอันนี้ก็คือ นโยบายในการพัฒนากลไกตลาดของรัฐเนี่ยผมคิดว่าขาดความสนใจขาดความสมดุลเป็นตัวของมันเองที่เกิดขึ้นแล้วเราลองดูสิครับว่าถ้าตลาดตลาดมันเสียหายเนี่ยชาวนารายเล็กๆเนี่ยจะเข้าถึงเข้าถึงการขายข้าวได้ยังไง
ผมอยากจะเล่าให้ท่านฟังว่าเรื่องโลจิสติกนั้นอาจจะเป็นเรื่อง ที่น่าจะสำคัญนะครับแล้วก็เกษตรกรแล้วก็ภาครัฐเนี่ยมองข้ามไปเยอะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องข้าวนะครับ ต้นทุนข้าวเนี่ยถ้าเป็นข้าวหอมมะลินะครับตอนนั้นทำตอนประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้นะครับ ต้นทุนโลจิสติกข้าวเนี่ยทั้งระบบนะครับเอามูลค่าของมันบวกกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเอามา ratio กันเนี่ยถ้าเป็นข้าวหอมมะลินี่ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกๆหนึ่งร้อยบาทที่เป็นมูลค่าข้าวเนี่ย สิบเจ็ด บาทนะครับจะเป็นต้นทุนที่หมดไปกับเรื่องที่โลจิสติกก็คือหมดกับเรื่องการเคลื่อนย้ายจัดเก็บรวบรวมกระจายแล้วก็รวมทั้งพืชผลที่เราเก็บไว้แล้วเนี่ยอย่างข้าวเนี่ยก็เกิด มีมอดขึ้นหรือเสียเป็นลาต่างๆนะครับหรือสูญเสียน้ำหนัก ตรงนี้ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเนื่องจากข้าวหอมมะลิเนี่ยมีมูลค่าสูงนะครับพอเทียบ ratio กับต้นทุนก็ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบบเนี่ยเริ่มต้นจากเกษตรกรนะครับเกษตรกรก็จะขายให้กับ นายหน้านะครับหรือขายให้กับโรงสีนะครับโรงสีก็จะขายตรงให้กับผู้ส่งออกหรือบางทีก็ขายให้กับนายหน้าที่เรียกว่าหยง นะครับก็จะมีทั้งหมด สามสี่ ทอดนะครับ เกษตรกรเป็นคนที่จะต้องเอาพืชผลทางการเกษตรของตัวเองเนี่ยไปส่งให้กับโรงสี นะครับมันค่าใช้จ่ายเนี่ยเกษตรกรเป็นคนจ่ายหมดในการเคลื่อนย้าย นึกนึกภาพออกนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยโรงสีก็จะต้องเป็นคนจ่าย ค่าโลจิสติกให้กับหยง หยงก็จะต้องเป็นคนจ่ายค่าโลจิสติกให้กับผู้ส่งออก ส่วนผู้ส่งออกนั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเลย นึกนึกนึกสภาพการดูนะครับแต่คนที่จ่ายมากที่สุดเมื่อเทียบกับ ratio ของรายได้ที่เขาได้เนี่ยคือเกษตรกรก็คือคือตัว เกษตรกรที่ทำทางด้านข้าวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับมีอีกอันหนึ่งที่ทำช่วยเกี่ยวกับภาคส่งออกกุ้ง พอทางต่างประเทศเดินทางมาดูโรงงานต่างๆแล้วทราบว่า ฟาร์มกุ้งต่างๆเนี่ยถูกซื้อทั้งหมดแล้วก็ไปรวมกันที่มหาชัย นึกนึกภาพออกนะครับ ผู้ส่งผู้ผู้นำเข้าของประเทศนั้นบอกว่าไม่เอา เพราะว่าถ้าไปเทรวมกันเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่ามาจากที่ไหนมาจากแหล่งไหนนึกภาพนะครับก็จะซื้อเฉพาะฟาร์มกุ้งที่ทำ contract กับเขา เพราะเขามองว่าถ้าทำ contract farm เนี่ยสามารถจะควบคุมคุณภาพได้ป้องกันในเรื่องของ food safety ได้นี่คือนี่คือเป็นพฤติกรรมนึกนึกภาพไหมครับของคนที่นำเข้า มาถึงเรื่อง modern trade ก็เป็นพฤติกรรมที่เป็นตัวกำหนดอีกเช่นเดียวกัน Modern Trade ก็มองเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีปัญหามีคนมาจับจ่ายใช้สอยซื้อที่ Tesco ซื้อซื้อที่ Big C ซื้อที่ Tops แล้วปรากฏว่า ท้องเสียไม่สบาย แล้วเที่ยวไปบอกคนอื่นบอกว่าเนื่องจากซื้อพืชผลทางการเกษตรอาหารเหล่านี้มาจากเขาเขาก็มองว่าเขาต้องแบกรับ กลายเป็นจำเลยสังคมทันทีทันใดเขาก็ออกกติกา นึกนึกภาพออกไหมครับออกกติกาว่าฉันจะซื้อจากคุณก็ได้นะแต่คุณต้องปฏิบัติตามนี้แล้วยิ่งถ้ามีเป็น contract farm ยิ่งดีใหญ่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ยิ่งดีใหญ่เพราะฉันสามารถจะควบคุมความเสี่ยงที่จะเกิดกับธุรกิจฉันได้ นึกนึกนึกภาพออกไหมครับมันที่มาที่ไปที่เมื่อกี้นั่งฟังท่านอาจารย์ทั้งสามท่านเนี่ย มันเหมือนกับว่า โครงสร้างของระบบโลจิสติกส์ซึ่งในอดีตเนี่ยเราอาจจะ ไม่ต้องอาศัยการค้าสมัยใหม่ นึกภาพไหมครับมันได้เปลี่ยนไป โครงสร้างมันได้เปลี่ยนไป
ฟาร์มคือจากนาจากสวนสู่โต๊ะอาหารสู่จานข้าวของเราเนี่ยมันมีช่องว่างอะไรอยู่เยอะซึ่งหลายช่องว่างนั้นดูเหมือนคำตอบวันนี้เราได้ฟังหลายคำตอบแล้วนะครับเป็นคำตอบที่ไม่ต้องใช้เงินอะไรมากเอ่ออาจารย์เดือนเด่นก็ชี้ในงานวิจัยมาแล้วยกตัวอย่างเช่นจะทำอย่างไรที่รัฐจะออกเข้ามาแล้วก็จะทำให้ผู้ผลิตนั้น มีประโยชน์ที่อย่างเป็นธรรมมากขึ้นและผู้บริโภคก็สามารถเข้าถึงอาหารได้อย่างเป็นธรรมรวมถึงเทรนด์ที่คิดว่าอาจจะหลีกเลี่ยงลำบากเช่นเรื่องของ contract farming ต่างๆเรื่องของมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆการที่มีหลายงานวิจัยและงานศึกษามาแล้วว่าคือคือลักษณะความไม่เป็นธรรมเนี่ยมันเกิดอยู่แล้วทีนี้การแก้ความไม่เป็นธรรมในหลายมิติไม่ได้ต้องการงบประมาณเป็นแสนแสนล้านหรือสามแสนล้านอย่างนี้เลยนะมันสามารถที่ที่จะทำได้เพียงด้วยความจริงใจและการขับเคลื่อนแล้วต่อไปเกษตรกรก็หวังว่าไม่ต้องเข้าไปเซ็นสัญญาในห้องเย็นแล้วนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีขอบคุณทุกท่านมากครับ